มาแล้วนะครับขบวนท้องถิ่นที่สี่สองหกนะทุกคน ก็ตอนนี้น่าจะกำลังจะใกล้ออกจากสถานีศรีเกษพอดียังไม่ถึงคิวตรวจผมผมเลยออกมาถ่ายให้ทุกคนดูได้ ไม้กั้นทำไมฝั่งนู้นมันลงอย่างนั้นวะนะ แสดงว่าไม้กั้นเริ่มมีปัญหาอีกแล้วทุกคน ขณะนี้อันนี้เป็นไม้กั้นที่มีพนักงานควบคุมนะแต่จุดตัดหน้าโรงพยาบาลกับจุดตัดหน้าโรงแรม ขอเรียกอย่างนี้แล้วกัน ก็ ถ้าถึงผมน่าจะตรวจเสร็จประมาณบ่ายสองบ่ายสามน่าจะได้ถ่ายให้ทุกคนดูได้สองขบวนพอดีเลยก็มีขบวน ยี่สิบสองกับขบวน สี่เก้า มาเดี๋ยวมาดูความลั่นของคุณปู่ RHN รถท้องถิ่นที่สี่สองหกนะฮะผมจะหันกล้องผมจะซูมให้ทุกคนดูด้วย อันนี้เครื่องกั้นก็ลงครบหมดแล้วรอแต่ขบวนรถออกมาหน้าหน้ากำลังจะเร่งเครื่องออกมาแล้วตอนนี้ ถ้าไม่มีต้นไม้ทุกคนอาจจะเห็นเลย เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน มาแล้วครับได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาแล้วมาแล้วครับนั่นไงมาแล้วครับ คุณปู่ RHN ครับรอฟังเครื่องครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์สองเจ็ดกับกสข ยี่สิบเก้าหนึ่งศูนย์สองสี่ มาแล้วครับ ขบวนท้องถิ่นที่สี่สองหกนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ